ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับ นะครับ วันนี้ Rak พาเที่ยวจะพามานะครับนี่ครับ ทุเรียนอีสานนะครับ บุรีรัมย์นะครับ นะครับ ต้นใหญ่นี่ สิบปีแล้วใช่ไหมครับ
สิบสิบสิบเอ็ดสิบสองปีแล้ว
โอ้สิบสองปีแล้วครับนี่ครับต้นใหญ่นะครับ โอ้
ต้นเล็กก็มีนะ
ต้นเล็กก็มีนะครับ นี่ครับ จะพามาชมนะครับ ทุเรียนอีสานนะครับ โอ้ครับผม
อันนี้เงาะเหรอ
อันนี้มันเป็นสวนทุเรียน ภูเขาไฟ
อ๋อทุเรียนภูเขาไฟนะครับนี่ครับ มีร้อยกว่าต้นมีร้อยต้นใช่ไหมครับ
จ้าต้นเล็กต้นใหญ่น่ะร้อยร้อยอยู่
โอ้ นี่ครับโอ้โห ดกมากครับเนี่ย โอ้ยเก็บเก็บได้หรือยังครับนี่
ยังจ้ะ
อ๋อยังยังเก็บไม่ได้นะครับ
ยัง
นะครับโอ้โห
มันอยู่ประมาณสิ้นเดือนนึงแล้วมั้ง
ครับนี่ครับก็ เต็มต้นเลยนะครับทุเรียนภูเขาไฟนะครับ
มีพริกด้วย
นะครับ
มีพริกด้วย
อยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับนี่ครับ
อันนี้ก็มีเหรอ
อืม
ภูเขาไฟกระโดง
นะครับดินภูเขาไฟกระโดงนะครับ ครับนะครับต้นนี้นะครับ โห ต้นใหญ่มากครับน่าจะสิบกว่าปีแล้วใช่ไหมครับ
จ้า
นี่ไงของเรา
โอ้
มันมันมันหนัก มันหักยังไม่ได้เอาลงมาเลย
นี่ครับนี่ครับผมจะพามาชมใกล้ๆนะครับทุเรียนนะครับ นี่ครับสัมผัสนิดนึงครับ <laughs> เป็นทุเรียนภูเขาไฟนะครับไม่ไม่ใช่หมอนทองใช่ไหม
มันเป็นมันทองแหละแต่ของเรามันเป็นดินภูเขาไฟ
อ๋อเป็นหมอนทองนะครับแต่นะครับ ดินภูเขาไฟนะครับปลูกที่ บ้านห้วยจระเข้มากนะครับ เข้ากล้องไหมครับ
ไม่จ้ะ
โอ้ไม่เข้ากล้องนะครับเดี๋ยว
ถ่ายไป
<laughs> ครับเจ้าของสวนไม่เข้ากล้องนะครับนี่ครับดินภูเขาเอ่อหมอนทองนะครับ ปลูก ที่บ้านจระเข้มากนะครับอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนี่ครับ โอ้ สะโอนครับสะโอน <laughs> นี่ครับ ต้นนู้นก็ มีนะครับนี่ครับโอ้ เจมีมีทั้งหมดนี่ร้อยร้อยเท่าไหร่นะ
ร้อยกว่าต้นอยู่ต้นเล็กต้นใหญ่เราก็แซมเรื่อยๆเนาะ
โอ้ร้อยกว่าต้น ต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ
มันยังไม่เต็มที่มันตายมันก็
โอ้มี ต้นเล็กต้นใหญ่คละเคล้ากันไปนะครับมีร้อยกว่าต้นนะครับโอ้ นี่กำลังออกเลยครับนี่ครับลูกเล็ก นี่ครับ แล้ววิธีดูแลล่ะครับ
เราก็ดูตามธรรมชาติ
โอ้ได้ใส่ปุ๋ยอะไรไหมครับใส่ปุ๋ย โอ้ นี่ครับก็จะเลยอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้จระเข้มากมาประมาณ ประมาณกิโลหนึ่งนะครับนี่ครับ ครับประมาณกิโลครึ่งนะครับจากอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็จะมาเจอสวนของ คุณพี่แกนะครับ นี่ครับมาดูต้นใหญ่นี่นะครับอู้ นี่ครับ ครับผม ครับเดี๋ยวก็จะไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ครับ นี่ครับต้นนี้ก็ ออกลูกเหมือนกันครับนี่ครับ
ดูดูกัน ว่าเป็นยังไงต้น มาดูกันว่า
ครับนี่ครับอันนี้ก็คือต้น ทุเรียนเหมือนกันครับแต่ปลูกได้ปีหนึ่งเลยนะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับก็จะมีระบบ นะครับให้น้ำนะครับ นี่ครับต้นทุเรียนนะครับ โอ้ สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับ นี่ครับนี่ก็ใช่อีกนะครับโอ้ ต้นนี้กี่ปีครับนี่
ห้าปีจ้ะ
ห้าปีห้าปีเริ่มออกลูกใช่ไหมครับ
มันออกแต่ปีที่สี่แล้วทีนี้มันไม่ติดให้
โอ้
เราไม่ค่อยได้อันนี้อะไรมัน
นะครับ ทุเรียนก็เนี่ยครับ
นายอย่าไปเก็บเด้อ
ที่นี่จะออกตั้งแต่ปลูกได้สี่ปีนะครับอันนี้ห้าปีแล้วครับ นี่ครับข้างบนครับ โอ้ นี่ครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็มาเที่ยวชมสวนได้นะครับอยู่ไม่ห่างจาก อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากเท่าไหร่ครับประมาณหนึ่งกิโลครึ่งนะครับกิโลเมตรนะครับ ครับผม ครับนอกจากทุเรียนแล้วนะครับก็สวนคุณพี่แกก็จะมีนะครับเงาะนะครับ เงาะอะไรครับเนี่ย
เงาะโรงเรียน
อ๋อเงาะโรงเรียนนะครับเนี่ยครับโอ้ เงาะโรงเรียนนะครับนี่ครับยังไม่ ใหญ่เท่าไหร่นะครับนี่ครับ อีกไม่นานครับก็จะได้กินนะครับนี่ครับอืม มีทั้งเงาะมีทั้งทุเรียนนะครับ ครบเครื่องเลยนะ <laughs> ไม่ต้องยากเลย มีทั้งเงาะมีทั้งทุเรียนเลยครับโอ้ เยี่ยมมากครับเนี่ยโอ้ เงาะนี่มีกี่ต้นครับนี่
เงาะมีอยู่ ประมาณห้าหกต้น
โอ้
ฝั่งนู้น
โอ้
สามต้นฝั่งนี้ก็
ต้นไม้แบบนี้ละ
เงาะมีประมาณห้าหกต้นนะครับโอ้โหแค่ต้นเดียวนี่ก็ดก เยอะมากเลยครับนี่เนาะโอ้
ต้นเดียวแค่เจ้าของกินเองก็ไม่หมดหรอก
ครับแค่ต้นอันนี้ทั้งห้าหกต้นนะครับนี่โอ้ เงาะโรงเรียนนะครับนี่ครับ ดินแถวนี้ก็เป็นดินภูเขาไฟนะครับโอ้โหปลูกงามเลยครับนะครับ ครับนี่ครับทุเรียนนะครับ พันธุ์ชะนีนะครับ นะครับ แต่เจ้าของสวนบอกว่าเหลือแค่ต้นเดียวนะครับนี่ครับก็ยังออกลูกให้นะครับแต่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ โอ้ ลูกมากี่ปีแล้วครับชะนีนะครับ
นี่น่าจะแปดปีนะมั้ง
โอ้แปดปีแล้วนะครับปลูก
ต้นนี้ รุ่นนี้แปดปีฝั่งนี้
ครับ
แปดปีนี่มันเรืออยู่แค่ต้นเดียว
ครับก็ต้นพันธุ์
กับกับตัวนี้เลย
ทุเรียนชะนีนี่ก็เหลือแค่ต้นเดียวนะครับนะครับแปดปี
มันรุ่นเดียวกัน นี่มันรุ่นเดียวกันตัวนี้กับตัวนี้ แต่หมอนทอง ก็อายุเท่ากัน
ครับนี่ก็หมอนทองนะครับโอ้ดกมากครับ ทุเรียนอีสานนะครับ บุรีรัมย์นะครับนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Rak พาเที่ยวด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ